同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน今天我们一起学习汉语วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราซื้อขอชื่นชมนักเรียนที่มีความรับผิดชอบส่งงานให้เราซื้ออย่างสม่ำเสมอนะคะ เมื่อเราซื้อบอกว่าให้กลับไปแก้ไข นักเรียนก็มีการแก้ไขกลับมาให้เราซื้อตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งเราซื้อต้องขอชื่นชมด้วยนะคะอ่ะเหินป้างเก่งมากค่ะ
ก่อนเริ่มเรียนวันนี้เรามาฟังเพลงด้วยกันนะคะ นักเรียนสามารถร้องเพลงตามด้วยได้นะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
波泼摩佛的特那勒，咯科呵，七七西，支持是日子子四，支持是日子子四。这是汉语声母歌，好朋友一起唱歌。
บทเรียนวันนี้นะคะ เรื่องการแนะนำตนเอง ขอให้นักเรียนตั้งใจฟังให้ดีๆนะคะ เพราะว่าบทเรียนวันนี้ใช้ในการสอบปลายภาคนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ เพราะบทเรียนนี้ใช้ในการสอบปลายภาคค่ะ ประโยคแนะนำตนเองในการใช้สอบปลายภาคนะคะ ประโยคที่หนึ่งค่ะหนีห่าวหนีห่าวหนีห่าว สวัสดี สอง หว่อเจี้ยว ตามด้วยชื่อนะคะหว่อเจี้ยว ตามด้วยชื่อของนักเรียนเอง หว่อเจี้ยว ตามด้วยชื่อของนักเรียนค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ ประโยคที่สาม หว่อจินเหนียน สือซุย หว่อจินเหนียน สือซุย 我今年十岁ปีนี้ฉันอายุสิบขวบ我ฉัน 今年ปีนี้十สิบ ซุย ปีนะคะ หรือว่าขวบ อีกครั้งหนึ่งนะคะ 我今年十岁 ปีนี้ฉันอายุสิบปีค่ะ ประโยคที่สี่นะคะ 我在โรงเรียนกิตติวิทย์上学我在โรงเรียนกิตติวิทย์上学我在โรงเรียนกิตติวิทย์上学ฉันเรียนอยู่ที่โรงเรียนกิตติวิทย์ ประโยคที่ห้านะคะ我喜欢读书我喜欢读书我喜欢读书ฉันชอบอ่านหนังสือ นักเรียนสามารถเปลี่ยนเป็นความชอบอย่างอื่นได้นะคะ อาจจะเป็นฟังเพลง听音乐我喜欢听音乐ก็ได้ค่ะ หรือนักเรียนสามารถพูดตามนี้ได้เลยนะ我喜欢读书ฉันชอบอ่านหนังสือ หก 我喜欢吃面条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 แปลว่าฉันชอบกินก๋วยเตี๋ยว นักเรียนสามารถเปลี่ยนเป็นสิ่งที่นักเรียนชอบอย่างอื่นได้นะคะ เมื่อนักเรียนพูดทั้งหกประโยคเสร็จแล้วให้นักเรียนกล่าวขอบคุณนะคะ เสี่ยเสี่ย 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 ขอบคุณ ให้นักเรียนนำประโยคแนะนำตนเองทั้งเจ็ดประโยคนะคะ มาอัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูเพื่อเก็บคะแนนปลายภาคนะคะ ภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนนำประโยคแนะนำตนเองทั้งเจ็ดประโยคที่เราได้เรียนไปนะคะ มาอัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูเพื่อเก็บคะแนนปลายภาคค่ะ ของภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ และให้นักเรียนตรวจสอบคลิปวิดีโอก่อนส่งคุณครูนะคะ และแจ้งชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยค่ะ วิดีโอนี้ส่งได้เพียงครั้งเดียวนะคะ ให้นักเรียนตรวจสอบวิดีโอว่าพูดถูกต้องหรือไม่ครบทั้งเจ็ดประโยคหรือเปล่านะคะ ให้นักเรียนตรวจสอบคลิปวิดีโอก่อนส่งคุณครูนะคะ และอย่าลืมแจ้งชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ
今天的课怎么样？今天的课怎么样？บทเรียนวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะเราซื้อหวังว่าบทเรียนวันนี้จะไม่ยากจนเกินไปนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนกันสักเล็กน้อยนะคะ ว่าวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรไปบ้าง
บทเรียนวันนี้เรื่องการแนะนำตนเองตัวอย่างเช่น 我叫 我叫 ฉันชื่อ ตามด้วยชื่อของนักเรียนนะคะ
และเราซื้ออยากจะให้นักเรียนส่งการบ้านมาให้เราซื้อนะคะ เพื่อเป็นการตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนว่านักเรียนมีความเข้าใจในบทเรียนนี้มากน้อยขนาดไหนค่ะ ถ้านักเรียนคนไหนสามารถตอบคำถามหรือว่าเข้าใจบทเรียนนี้เราซื้อขอชื่นชมเลยนะคะ ว่าเฟยฉางห่าวเฟยฉางห่าวดีมากค่ะ เมื่อจบบทเรียนนี้แล้วเราซื้อหวังว่าอยากจะให้นักเรียนทุกคนกลับไปทบทวนความรู้นำความรู้ที่ได้จากบทเรียนนี้ไปพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพื่อนๆได้นะคะ จะทำให้นักเรียน มีความเข้าใจ สามารถทบทวนความรู้ได้ด้วยการพูดด้วยการสนทนานำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ วันนี้เซียเคอร์ใจจินค่ะบ๊ายบาย